ทีนี้เรามาเฉลยการบ้านกันนะคะ ข้อที่ 4 ที่ครูให้นักเรียนไปทำนะ ทีนี้ข้อที่ 1 นะคะ ก็คือเขาต้องการหาค่า i ยกกำลัง 97 เดี๋ยว ครูหากระดาษทดก่อน อ่ะ i ยกกำลัง 97 ทำยังไง นักเรียนก็เอา 97 ตั้ง หารด้วย 4 4 2 เป็น 8 เศษ 1 ไอ้ 1เหลือลบกันเหลือ 1 ดึง 7 ลงมา 4 4 16 เหลือเศษ 1 เศษ 1 เป็นได้เท่าไหร่คะ เศษ 1 นักเรียนก็ย้อนกลับไปดู เศษ 1 เศษ 1 มีค่าเท่ากับ i อ่ะ ทีนี้ข้อ 1 ตอบ i ตอบเศษ 1 ใช่ไหมครูจดไว้ก่อน เศษ 1 เท่ากับ i เศษ 2 เท่ากับเศษ 3 เท่ากับเศษ 0 หรือลงตัวเท่ากับเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดู เศษ 1 ข้อนี้เศษ 1 ใช่ไหมคะ ตอบ i นะคะ ตอบ i เดี๋ยวลบก่อนนะ เอานักเรียนทำไมมันลบไม่ได้ ทีอันนี้ลบได้อ่ะตอบ i เดี๋ยวครูขอดูสูตรก่อนครูลืม1ลบ1ลบ i 1ลบ1ลบ i 1ลบ1ลบ i โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 130 นักเรียนก็เอา130ตั้ง เอา4ไปหารใช่ไหม4อะไรคะ4 3 12 ลบกันเหลือ 1 ดึง0ลงมา 4 2 เป็น 8 เหลือเศษ 2 เศษ 2 คือ ตอบลบ 1 ค่ะ ต่อไป 500 เอา4ไปหาร 4 1 เป็น 4 ลบกันเหลือ 1 ต่อไปข้อที่ 3ครูย้อนกลับไปข้อที่ 3 เมื่อกี้นะก็จะเป็น500 ตั้งใช่ไหมคะ เอา4ไปหาร 4 1 เป็น 4 ลบกันเหลือ 1 ดึง 0 ลงมา 4 2 เป็น 8 ลบกันเหลือ 2 ดึง 0 ลงมา 4 5 20 เศษเท่าไหร่ เศษ 0 นะคะ เศษ 0 ก็คือมีค่าเท่ากับ 1 ค่ะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 635 หารด้วย 4 4 1 เป็น 4 ลบกันเหลือ 2 ดึง 3 ลงมา 4 5 20 4 8 3 2 เหลือเศษเท่าไหร่คะ เศษ 3 มีค่าเท่ากับลบ1ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ข้อที่ 5 ครูสอนแล้วว่า ถ้าเป็นการบวกกันของ 4 ตัว เรียงติดกัน อย่างเช่นเลขชี้กำลังบวกเรียงกัน 4 ตัวนะคะ เช่น i กำลัง 5 6 7 8 อย่างเงี้ย แบบนี้เรียกว่า 4 ตัวเรียงกัน ถ้า 4 ตัวเรียงกันเอามาบวกกัน ผลของการบวกกันตัวนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่จำได้ไหม อันนี้นะคะมีค่าเท่ากับ 0 ทีนี้นักเรียนก็ไปหา i กำลัง 9 ค่ะ ก็เอา 9 ตั้ง เอา 4 ไปหาร 4 2 เป็น 8 เหลือเศษ 1 เศษ 1 ก็คือมีค่าเท่ากับ i นะคะ ต่อไป 10 ใช่ไหมคะ 10 เอา 4 ไปหารเหลือเศษ 2 เศษ 2 ก็คือมีค่าเท่ากับลบ1ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบลบ1บวก i ค่ะ ใครผิดนะเนี่ยก็ไปแก้ด้วยนะ ต่อไป ข้อที่ 6 ถ้าเป็นการคูณกันแล้ว ยังไงคะ 4 ตัวเรียงกัน เลขชี้กำลัง 4 ตัวเรียงกัน เหมือนข้อไหนอ่ะ ไหน 4 ตัวเรียงกัน ผลของการคูณกันจะมีค่าเท่ากับลบ1เสมอนะคะ ตัวอย่างเช่น i กำลัง 10 คูณ i กำลัง 11 12 13 เนี่ย 4 ตัวเรียงกัน ไอตัวเนี้ยคูณกันมีค่าเท่ากับลบ1นะคะ ทีนี้นักเรียนก็ไปหา i กำลัง 14 14 ใช่ไหมคะ 14 เอา 4 ไปหาร 4 3 12 เหลือเศษ 2 เศษ 2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลบ1ค่ะ ลบ1นะคะ คูณกับลบ1ต่อไป i กำลัง 15 15 เอา 4 ไปหาร 4 3 12 เหลือเศษ 3 เศษ 3 นะคะ มีค่าเท่ากับ เฮ้ย เมื่อกี้เศษเท่าไหร่ เศษ 2 เศษ 2 มีค่าเท่ากับลบ1อันนี้ก็ต้องเป็นลบ i สิ เป็นลบ i ข้อไหนครูคูณผิดนักเรียนก็ดูให้ครูหน่อยนะ ลบ i นะคะ ทีนี้ลบ1คูณกับลบ1ได้1 1คูณลบ i ได้ลบ i เพราะฉะนั้นข้อ 6 ตอบลบ i ต่อไปจะเป็นเรื่องที่ 2 ก็คือสมบัติของการบวกและการคูณนักเรียนชีตมันผิดนักเรียนแก้หน่อยนะคะ การคูณต้องเป็นนอนเนนการคูณของจำนวนเชิงซ้อนที่อยู่ในรูป a บวก bi หรือ อยู่ในรูป ab ก็ได้นะคะ โดยที่ a คือส่วนจริง b คือส่วนจินตภาพ วิธีการบวกหรือการลบกันทำยังไง วิธีการบวกก็บวกกันง่ายนิดเดียวค่ะ ก็คือเอาตำแหน่งที่ไม่มี i บวกกัน ตำแหน่งที่มี i บวกกันนะคะ ในที่นี้ก็จะได้ว่า a บวก c แล้วก็เอา b ไปบวกกับ d ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างข้อที่ 1 ค่ะ จงหาค่าของจำนวนเชิงซ้อน 4 บวก 3i บวกกับลบ1บวก 2i วิธีการบวกก็คือบวกง่ายๆค่ะ ก็คือเอาตำแหน่งส่วนจริงบวกกัน ส่วนจริงในที่นี้ก็คือ 4 บวกกับลบ1ได้ 3 ส่วนจินตภาพบวกกันก็คือตัวนี้คือส่วนจินตภาพใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 3 บวก 2 เป็น 5i ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ 1 ตอบ 3 บวก 5i ข้อที่ 2 เป็นการเขียนจำนวนเชิงซ้อนในอีกลักษณะหนึ่งนะคะ วิธีการบวกก็เหมือนเดิมก็คือเอาส่วนจริงบวกกัน ส่วนจินตภาพบวกกัน ส่วนจริงในที่นี้ก็คือ2บวก5เป็น 7 จินตภาพก็คือ3บวก6ได้ 9 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบจำนวนเชิงซ้อน 3 9 นะคะ ต่อไป ทีนี้การคูณคูณยังไง วิธีการคูณนะคะ สมมุติว่าการคูณนะคะก็คือ a บวก bi คูณกับ c บวก di วิธีการคูณก็คือนักเรียนก็โยงไปค่ะ เอา a คูณไปทีละตัว เอา a คูณ c ก่อน แล้วก็ a คูณ di เสร็จแล้วนักเรียนก็เอา bi คูณไป bi คูณ c แล้วก็ bi คูณ di นะคะ เดี๋ยวครูพาคูณในข้อนี้เลยแล้วกัน ข้อที่ 3 นะคะ จงหาผลคูณของจำนวนเชิงซ้อนลบ2บวก 5i คูณกับจำนวนเชิงซ้อน3บวก 2i คูณ นักเรียนก็เอาลบ2คูณไปก่อน ลบ2คูณ3ได้ลบ6ลบ2ไปคูณ 2i ได้ลบ 4i เสร็จแล้วนักเรียนก็เอา 5i คูณไป 5i คูณ3 15i 5i คูณกับ 2i 2คูณ5เป็น10 i คูณ i ได้ i กำลัง2อ้าว i กำลัง2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใครจำได้ i เดียวมีค่าเท่ากับรูทลบ1เพราะฉะนั้น i กำลัง2จึงมีค่าเท่ากับรูทลบ1ยกกำลัง2หรือมีค่าเท่ากับลบ1นะคะ ดังนั้น i กำลัง2มีค่าเท่ากับลบ1นักเรียนก็แทนค่าไป ก็เป็นลบ6อันนี้บวกกันได้บวก 11i ต่อไปบวก10คูณกับ i กำลัง2มีค่าเท่ากับลบ1 10คูณกับลบ1ได้ลบ10ลบ10ลบ6ได้ลบ16บวก 11i เพราะฉะนั้นผลของการคูณก็จะตอบลบ16บวก 11i นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 จงหาผลคูณของจำนวนเชิงซ้อน1บวก i ทั้งหมดยกกำลัง2ซึ่งตัวนี้นะคะ ทั้งหมดยกกำลัง2ถ้าเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ มันเป็นการคูณกันของ1บวก i อยู่2วงเล็บถูกไหมคะ เพราะยกกำลัง2คือการคูณกันอยู่2วงเล็บก็เหมือนเดิมนักเรียนก็คูณไปเอา1คูณไป 1คูณ1ได้1 1คูณ i ได้ i ต่อไปเอา i คูณไป i คูณ1ได้ i i คูณ i ได้ i ยกกำลังสอง i กำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ i กำลังสองมีค่าเท่ากับลบ1ใช่ไหมคะ ต่อไป i บวก i ได้ 2i i กำลังสองมีค่าเท่ากับลบ1อันนี้ก็ลบหายไป เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ 2i ค่ะ โอเค ต่อไป ทีนี้นักเรียนก็ไปกระจายตัวนี้นะ ฝากการบ้านข้อ 5 แล้วก็ข้อ 6 นะคะ ต่อไป เดี๋ยวนะ ข้อนี้ อันนี้ก็การคูณ ทีนี้ให้นักเรียนทำการบ้านข้อที่ 2 กับข้อที่ 3 ข้อที่ 2 ใหญ่ก็คือเขาบอกว่าจงเขียนผลลัพธ์ให้อยู่ในรูป a บวก bi เมื่อ ab เป็นสมาชิกของจำนวนจริง ครูจะยกตัวอย่างข้อที่ 4 ให้ดู ข้อที่ 4 นะคะก็คือ5บวก 2i บวกกับจำนวนเชิงซ้อน1ลบ 4i บวกกับจำนวนเชิงซ้อนลบ3บวก i บวกกันนะคะ ก็เอาส่วนจริงบวกกัน ส่วนจริงก็คือ5บวก1เป็น6 6ลบ3ได้3ต่อไปค่ะ ส่วนจินตภาพบวกกันก็2ลบ4ได้ลบ2ลบ2บวก1ได้ลบ1ก็เป็นลบ i ทีนี้ทำข้อ1 2 3 4นะคะ ต่อไป ข้อที่3ค่ะ จงเขียนผลลัพธ์ให้อยู่ในรูปของ a บวก bi ทีนี้เขาให้เราทำอะไรคะ มันอยู่ในรูปของการคูณ ถูกไหมคะ มันอยู่ในรูปของการคูณ เดี๋ยวครูจะคูณข้อไหนดี คูณข้อ 2ครูจะคูณข้อ2ให้ดู ข้อ2นะคะ เป็นจำนวนเชิงซ้อน1ลบ7กับพายลบพาย วิธีการคูณก็คูณยังไงอะหรือนักเรียนจะเขียนอย่างนี้ก็ได้อะถ้านักเรียนกลัวงง นักเรียนก็เขียนไอ้1ลบ 7i อะก็คือ1 1ลบ 7i ถูกต้องไหมคะ คูณอยู่กับพายลบพาย i ถูกต้องไหมคะ วิธีการเขียนจำนวนเชิงซ้อนเขียนได้2แบบ ทีนี้นักเรียนก็เอา1คูณไป1คูณพาย1คูณลบพาย i 1คูณพาย1คูณพายได้พาย1คูณลบพาย i ก็ได้ลบพาย i ต่อไปเอาลบ 7i คูณไปลบ7คูณพายลบ 7i คูณพายได้ลบ7พาย i ลบ 7i คูณลบพาย i ลบคูณลบเป็นบวก7คูณพายได้7พาย i คูณ i ได้ i กำลังสอง ทีนี้อะไรบวกลบกันได้อะไม่มีตัวไหนบวกลบกันได้ก็พาย ลบพาย i ลบ7พาย i i กำลังสองมีค่าเท่ากับ ลบ1เอาลบ1มาคูณก้อนนี้เป็นลบ7พาย ใช่ไหมคะ ทีนี้มีตัวไหนบวกลบกันได้ไหมอ่ะจับคู่อันที่มันมี i มาไว้ด้วยกันซะ อันที่ไม่มี i ก็ไปไว้ด้วยกันนะคะ ก้อนนี้สามารถบวกลบกันได้ สัมประสิทธิ์หน้าพายตรงนี้คือ1 1ลบ7ได้ลบ6พาย ไอ้ก้อนนี้มี i จับมาไว้ด้วยกัน แล้วก็ดึง อะไรออกคะ ลบพาย i ลบ7พาย i แล้วครูก็ดึง i ออกนะคะ ก็จะเป็น ดึงลบออกก่อน ดึงลบออกจากอันนี้ ดึงลบออกจากอันนี้เหลือ7พาย แล้วก็เอา i ออกแบบนี้ค่ะ ทีนี้ทำข้อ 1 ข้อ 3 แล้วก็ข้อ 4 นะคะ ข้อ 5 ข้อ 6 แล้วก็ข้อ 7 ส่ง